ไม่ได้ข้ามลาวเพราะว่าเหตุนี้เลยนะคะเพื่อนๆใครนะคะที่กำลังจะเอารถข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะคะ วันนี้ก็คือเข้าลาวไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเล่มนี้นะคะ คือมันหมดอายุนะคะเพื่อนๆคือจะเล่าให้ฟังว่าเล่มม่วงหรือเขาเรียกว่ารถอะไรอนุญาตรถระหว่างประเทศนะคะ ตัวนี้เขาจะหมดพร้อมกับพรบรถของเรานะคะ อันนี้ก็คือ ถ้ามันหมดมันมีอายุแค่ ได้หนึ่งปีพร้อมพรบนะคะ ให้เรานะคะไปต่อด้วยนะคะเพราะเราต่อพรบเสร็จใช่ไหมแล้วก็ต่อเล่มนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเขาจะมีแค่อายุแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าเรานั้นนะคะข้ามไปกำลังจะทำเรื่องข้ามไปแหละ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตมแจ้งมานะคะ ว่าเล่มนี้หมดอายุนะคะน้